สวัสดีครับ ผม Monthon พจนมงคลกิจ ติดตั้งมาประมาณ 2 เดือนได้แล้วครับ Feeling ก็คือปกติเป็นคนที่ชอบแข็งนิดนึงช่วงล่าง สไตล์แบบดุดันหน่อยก็ให้ช่างเขาปรับตามใจเรา เน้น performance ปกติใช้งานขับไปธุระไปทำงานไปช้อปปิ้งบ้างบางครั้งอะไรอย่างนี้ก็ชอบครับเป็นคนที่ชอบขับรถก็เน้นหลักๆคือ performance ขับรุนแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอบโจทย์ดีครับ ให้ความรู้สึกนุ่มหนึบขึ้นลงคอสะพานมัน firm กว่าเดิม เราสามารถแบบเปลี่ยนเลนกระทันหันโยกรถเมื่อมีอุปสรรคฉุกเฉินอะไรอย่างนี้เราก็สามารถคุมรถได้ครับ การที่ใช้มาก็ ใช้ในรถเล็กมาก่อนพวกมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับก็แทบจะทุกคันที่เคยใช้ผมก็จะติดตั้งโช้คของ Öhlins อยู่แล้วเลย อยากจะลองในรถยนต์มั่งเพราะว่าเคยอยู่แก๊งพวกวัยรุ่นรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเขาใช้รถกันอยู่ก็มีน้องบางคนเขาเคยใส่ของ Öhlins อยู่เราก็อยากจะลองแต่ทีนี้ไม่ได้ลองสักทีพอทาง Öhlins ผลิตตัวโช้คสำหรับปิกอัพขึ้นมาเราก็สนใจเราก็ อยู่ในช่วงที่เรากำลังหาโช้คอยู่แล้วก็ปรับแต่งรถพอดีก็เลยใส่ในชุดของ Hilux Revo ตัวนี้ขึ้นมา อยากให้เพื่อนๆที่สนใจอยากลองอยากเปลี่ยน feeling ชอบ performance หนักๆก็ลองดูของ Öhlins นี่ผมเชื่อมั่นในแบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายก็ของ VVP 4x4 นี่เขาก็เรียกว่าเป็นสำนักแต่งที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับเชื่อมั่นได้ครับ